ครับหลังจากยุคสามกษัตริย์ แห่งล้านนาบ่เมินนานนะครับอ่าเจ้าล้านนาเปิ้นก็เอา ตัวหนังสือพระขามนั่นนะครับ มาพัฒนาเป็นอักขระล้านนานะครับมาก็ โดยใจการเขียนอักษรธรรมบาลีล้านนาเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับมาจนกว่าจะมาเป็นภาษาเจ้าบ้านได้นั่นก็แถมระยะหนึ่งนะครับอืม อันบัดเดี๋ยวนี้มันมีปัญหาอยู่ว่าอย่างอี้นะครับมาทุกเจ้าทั้งหลายแหล่ในเมืองล้านนานั่นน่ะเปิ้นบ่เฮียนบ่สอนกันแล้วนะครับเห็นไหมอ่า เปิ้นหันไปเฮียนบาลีไทยกันหมดนะครับเพราะว่าการเฮียนบาลีไทยนะมันจะได้ ปริญญาห้าปริญญาเก้านะครับเห็นไหมปริญญาเก้าเนี่ยจะได้เป็นเจ้าอาวาสหรือตุหลวงของวัดใหญ่ๆหน่อยนะครับอืม ปริญญาห้าปริญญาหกปริญญาเจ็ดก็ไล่ๆกันไปนะครับอืมมันอย่างเงี้ยนะครับมา ภาษาบาลีล้านนาบ้านเฮานะครับเมินๆไปนะมันก็จะสูญนะครับมันบ่มีไผดูแลนะครับเห็นไหมวันนี้ ขอมาช่วยกันอนุรักษ์กันไว้นะครับมาผมจะได้มาแนะนำนะครับอืมการเขียนการอ่านภาษาบาลีเป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเห็นไหมอ่า ภาษาบาลีล้านนานั่นน่ะเปิ้นจะมีตัวซ้อนนะครับเห็นไหมอ่าตัวซ้อนนะครับเห็นไหม ปะซ้อนปะนะครับแม่มาอันนี้เป็นซ้อนแบบห่างปะนะครับบางที่เปิ้นจะใช้ตัวปะป้อมนะครับปะน้อยเนี่ยซ้อนกันนะครับแม่มาก็ สุดแล้วแต่นะครับมามัน ล้านนาของเรามันก็กว้างใหญ่ไพศาลนะครับอืม บางที่เปิ้นก็นิยมห่างบางที่เปิ้นก็นิยมตัวน้อยนะครับก็ ก็ว่ากันไปนะครับมาก็เมื่อมีตัวปะซ้อนปะแล้วเนี่ยตัวตั้งหน้าตัวปะตัวซ้อนเนี่ยเปิ้นจะต้องเป็น พยัญชนะต้นนะครับมามาพยัญชนะต้นก็คือตัวอะเนี่ยนะครับอ่า ถ้ามันมีไม้กุไม้กี้ประดับไว้นะตัวอะเนี่ยมันก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ข้างบนนะครับอ่านว่าอับนะครับมาอับนะครับมาอ่านว่าอับนะตัวปะตัวลุ่มเนี่ยเห็นไหม ปะตัวลุ่มมีไม้โกควบอยู่ตรงนี้นะแม่ไม้โกควบอยู่เนี่ยก็อ่านว่าอับโปนะครับมาโปนะครับ ไม้โกบางทีมันก็ประกอบด้วยไม้กานะครับมันมันก็เลย ใจเป็นไม้กาวงนะครับเห็นไหมอ่า อัปโปนะครับอัปโปนะครับอ่าตัวตะนะครับอืม ซ้อนตัววะนะครับตัวตะเป็นตัวที่หนึ่งของวรรคนะครับตะทะตะทะนะตัววะนี่เป็น ตัวเศษวรรคนะครับมาตัวนอกวรรคหรือเศษวรรคเนี่ยนะครับมา ยะละละวะสหละอังเป็นตัวที่สี่ของเศษวรรคเนี่ยนะยะละละวะสหละอังนะครับเห็นไหมอ่าอันเนี้ยเป็นตัว นอกวรรคนะครับมา อัน ภาษาบาลีนี่เปิ้นภาษาบาลีไทยนี่เปิ้นจะอ่านควบนะครับมาอ่านควบนะครับมา อันหูนะเมื่อมีตัว ตัวซ้อนนะตัวหน้านี่เป็นพยัญชนะต้นมีไม่กูเห็นไหม อันภาษาบาลีไทยพวกก็อ่านควบนะครับหุตวาหุตวานะครับมาเป็นหุตวานะครับหุตวานะครับ อันภาษาบาลีเมืองเฮาก็อ่าน หุดวานะครับหุดวาเห็นไหมอ่าก็หุดวานะครับหุดวานะครับ หรือจะอ่านตามบาลีไทยก็สุดแล้วแต่แล้วก็หุตวานะครับหุตวาหุดวานะครับอ่าอ่าโอเคนะครับ อันตัวซ้อนอื่นๆเห็นไหมมีตัว ดะซ้อนตัวละทะเห็นไหมอ่าอันเนี้ยดะซ้อนตัวละทะอันนี้มันเป็นตัวในวรรคของวรรคละตะนะครับ ละตะละทะ ดะเป็นตัวที่สามนะละทะเป็นตัวที่สี่นะครับมาละนะอ่าหรือหน้าดังแมวเป็นตัวที่ห้านะครับ ตัวที่สามซ้อนตัวที่สี่นะครับมาเห็นไหมดังนั้นตัวตั้งหน้าเนี่ยเป็นตัว จะต้องเป็นตัวว่าเนี่ยจะต้องเป็นพยัญชนะต้นนะครับมาเมื่อมันมีไม่กุไม่กีแล้วก็เสมือนว่ามีไม้ซัดอยู่ข้างบนนะก็อ่านว่าวัดนะครับวัด ตัวละทะนะครับมา ก็อ่านของตัวมันเองนะก็อ่านว่าละทะนะครับอืม บางเต้บางก็อ่านทะวัฏฐะนะครับมา พระบาลีไทยเปิ้นอ่านว่าวัดวัฏฐะนะครับวัฏฐะนะครับมาอ่านบาลีเมืองก็อ่านว่าวัฏฐะนะครับมาหรือนะครับ หรืออ่านตัวมันเองนะวัดละทะนะครับวัดละทะเตนะครับวัดละทะเตนะครับมา อ่าน ตัวนะซ้อนตะเห็นไหมตะทะตะทะนะมันวักตะนะเห็นไหมตัวนะเป็นตัวที่ห้านะครับเห็นไหมซ้อนตัวที่หนึ่งนะครับตัวหน้าเนี่ยมันแน่นะตัวที่ห้าเนี่ยมันจะซ้อนได้กูตัว ตั้งหน้านะครับตัวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่นะครับมันจะซ้อนได้หมดนะซ้อนได้กูตัวนะครับมาตัวหน้าไหนมาตาถาตาทนะนะครับมาเมื่อมีตัวซ้อนแล้วตัวตั้งหน้าตัวซ้อนเนี่ยจะต้องเป็นพยัญชนะต้นนะครับเมื่อว่ามีไม้กุไม้ขี้ก็ฮือมีไม้ซัดอยู่ข้างบนนะครับมาเสมือนว่ามีไม้ซัดนะอ่านว่าขันนะครับ ตัวตามีไม่กี่อ่านว่าขันตินะครับแม่แม่ตัวอื่นๆนะครับมาก็ ตัวอื่นๆก็อ่านไปเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวของมันประกอบไม้นะครับหมายว่าถ้าบ่มีไม้อย่างเช่นอย่างเงี้ยตัวปะนะเห็นไหม ก็อ่านตัวมันเองนะครับคือปะนะครับมาอ่านปะนะครับตัวอะอะเนี่ยอะเนี่ยมันก็อ่านหะอะนะครับอ่านตัวมันเองครับ ตัวอื่นนะครับอ่าตัวอื่นที่มันมีประกอบไม้นะครับตัวหะไม่กุก็อ่านว่าหูนะครับตัวหะไม่โกก็อ่านว่าโหนะครับมา ตัวตะมีไม่กี่อ่านว่าตินะครับมาตัวตะมีไม่เก๋ก็อ่านว่าเตนะครับมาตัวสะมีไม่โกก็อ่านว่าโซนะครับเห็นไหมอ่าตัวจะมีไม่โกก็อ่านว่าโจนะครับเห็นไหมอ่าเอา เอาเรามาอ่านดูรวดๆดูนะครับเห็นไหมอ่าอ่านว่า อัพอัพโป หุ หุด อัปโปหุดวา ปะหุ โหติ วัดละทะเตโซ อะ คันติโจนะครับมา อันเขียนเป็นบาลีไทยได้ได้นะครับมา อันบาลีไทยเพื่อก็เขียนอย่างอี้นะครับเห็นไหมอ่าอันตัวซ้อนนะเพื่อจะมีจุดพินทุประดับไว้อย่างอี้นะครับเห็นไหม อ่าเพื่อจะมีจุดพินทุ ประดับไว้อย่างนี้เป็นเป็นการซ้อนแบบเทียมๆนะครับเห็นไหมพวกก็จะเขียนได้อย่างอี้นะครับมา อัน อันนี้เป็นบาลีไทยนะครับวันนี้เราจะอ่านเป็นเสียงกำเมืองนะครับมานึกเสียว่านะครับมา ไอ้ภาษาเหล่านี้เป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองแล้วกันนะครับเทียบเอามานะครับปรับเทียบเอามานะครับมาเอามาดูเลยนะครับ อัปโป หุดวา ปะหุโหติ วัด ละทะเตโซ อะ คันติโจนะครับมาถ้าถ้าอ่านบาลีเมืองบาลีไทยบ่เข้าใจนะครับมา ผมได้เขียน ภาษากำอู้ของอ่าสำเนียง ล้านนาเจียงใหม่ไตยวนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาใน ไอ้ตัวลุ่มนี้นะครับมา ถ้าท่านอ่านตามหลักภาษาไทยแล้วจะได้สำเนียงเจียงใหม่ไตยวนไปเลยนะครับเห็นไหมอ่านว่าอย่างอี้นะครับนะ อัปโป หุดวาปะหุ โหติ วัดละทะเต โซ อะขันติโจนะครับมาเห็นไหมแปลว่าอย่างไรครับ แปลว่าความโคตรน้อยแล้วนักขึ้น มันเกิดจากความบ่อดทน กิ่งวื้นขึ้นนะครับมา มันเป็นภาษาเหนือนะก็วื้นวื้นขึ้นนะมันก็ มันวื้นนะครับมันวื้นนะครับมา อันเขียนเป็นภาษาล้านนาเจ้าบ้านปัจจุบันได้ใดนะครับเห็นไหม เปิ้นก็เขียนกันอย่างอีรุ่นนี้มีไม้เยาะไม้ซัดเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นแรกๆนะมันมีไม้เยาะไม้ซัดนะครับมารุ่นนี้มีไม้เยาะไม้ซัดแล้วนะ ความโคตรนะครับมาตัวกะละหงอ่านเป็นตัวขะนะครับอ่านว่าโคตรนะครับความโคตรน้อย แล้วนักขึ้น อันนี้ไม้กือเนี่ยอันโบราณบนบะหมี่นะครับมาไม้กือเนี่ยอ่าป้นใจไม้กือนั่นหมดใจไม้กือนั่นแตนหมดนะครับไม้กือ มันจะแตนไม้กือไม้กือมันอันเดียวกันนะครับมาอันประเดี๋ยวนี้เราแยกกันเนี่ยนะครับแยกเป็นไม้กือเลยครับขึ้น มันเกิดจากนะครับตัวจากนี่มันไม้ซัดนี่มันแตนตัวกะหลังลุ่มนี่นะครับไม้ซัดคือไม้กักนะครับมา แตนตัวกะอยู่ทางลุ่มนี่นะครับอ่านว่าจากนะครับมาความบ่อนะครับมาตัวบ่อนี่เป็นอ่า เป็นอ่าตัวอ่าพิเศษนะครับ ความจริงมันจะต้องมีอะกันย่อนอยู่ตรงลุ่มนี่แล้วก็ใส่ไม้เยาะนะครับมันถึงจะอ่านว่าบ่อได้นะครับพอดีเขียนเขียนอย่างนั้นมันจะไปตรงกับ บ่อน้ำบ่อหินอย่างนั้นมันก็เลยเปิ้นก็เลย โบราณเปิ้นก็เขียนเต้าอี้นะครับให้มันเป็นบ่อไม้นะครับบ่ออดทนนะครับทนเนี่ยเห็นไหม อันเสียงทอแล้วในที่แท้จริงแล้วมันจะต้องใจตัวทะตัวนี้เขียนนะครับเห็นไหม ถ้าเราใจตัวตะเขียนมันก็เป็นอดตนนะฮะ <laughs> อดตน อันนี้อดทนนะครับจริง วืนขึ้นนะครับวืนนะครับวืนมันก็อืมสวุดขึ้นนะวืนสวุดนะขึ้นนะอ่าเอามาอ่านดูภาษาบาลีล้านนากำนะครับอืม อัปอ่าอัปโป หุตวาปะหุโหติ วัด ละทะเตโซ อะขันติโจนะครับมาไปช่วยกันพวกเขียนพวกอ่านนะครับมา ช่วยกันอนุรักษ์กันไว้นะครับมาวันนี้ผมขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ